กฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณจัดกิจกรรมรวมพลังขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสืบสานงานของพ่อ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เขื่อนวชิราลงกรณจัดโครงการรวมพลังขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสืบสานงานของพ่อ โดยมีนายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิเป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 9 ดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธร ประธานสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง ประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ประธานกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ นายกสมาคมดินโลก กล่าวย้ำอุดมสมบูรณ์ นายสกล อักษรธนาวัฒน์ ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม และนายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ เปิดกิจกรรมลงแขกสามัคคี สร้างฐาน 4 พอ ภายในกิจกรรมมีนายพัฒนาแสงสีโรจน์ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายชัยวุฒิหลักเมือง ผู้ช่วยผู้ว่าการประจำสำนักผู้ว่าการ นางสุกัญญา วัฒนประทีป อดีตผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์ นายสมชายจันเย็น ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ นายชาญชัย พันไพโรจน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ 2 ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนวชิราลงกรณ วิทยากรประจำศูนย์เข้าร่วมพร้อมด้วยเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติกาญจนบุรี เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินครปฐม เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติภาคตะวันตก ศูนย์กิจกรรมธรรมชาติ มาบเอื้อง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เขื่อนวชิราลงกรณ เพื่อเขื่อนศรีนครินทร์ เครือข่ายจากหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ กิจกรรมประกอบไปด้วยการขุดคลองไส้ไก่ การทำปุ๋ยหมักแห้ง เตรียมพื้นที่ทำนาขั้นบันได การทำน้ำหมักสมุนไพรรสจืด ปลูกป่าสร้างฐาน4 พอ ห่มดินตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ และแจกกล้าพันไม้ ทั้งนี้เพื่อก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริงจากการฝึกปฏิบัติของผู้เข้าร่วมลงแขกสามัคคี เกิดเป็นเครือข่ายที่จะช่วยกันในอนาคต ซึ่งจะก่อให้เกิดความสามัคคีปรองดอง ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สามารถเป็นพลังของชุมชนที่เข้มแข็ง ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เขื่อนวชิราลงกรณ จังหวัดกาญจนบุรี